ฉันนั่นตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆทำไมไม่มีปลามาเลย เฮ้ยทำไมไม่มีปลาเลยฮะ มันนานเกินไปไหมเนี่ย อุ้ยปลา เอ้ยปลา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 กิ๊ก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  โอ้โหคิดโอ้โห โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ได้ปลาอะไรเลย โอเคนะครับก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมซันนะครับ วันนี้อยู่ในเกม ROBLOX กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมมา วันนี้ ผมสัญญากับท่านผู้ชมว่า ผมจะเล่นแบบนี้แบบตัวปลาครั้งที่แล้วผมลงคลิปไปนะครับแล้วก็ผมบอกว่าถ้าใคร อยากผมเล่นแบบนี้คอมเมนต์ก็มีคนคอมเมนต์มาแล้วนะครับหนึ่งคนแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับเขาชื่อว่าอะไรเดี๋ยวผมจะแปะ ไว้นะครับ โอเคก่อนอื่นก็ผมมาตอนนี้ทำไมก็ไม่รู้นะครับก่อนอื่นผมต้องไปอันนี้ก่อน นั่นก็คือไปคุยกับ quest นะครับโอเค กด E อ๋อมีเลเวลด้วย อ๋อให้ช่วยตกปลาได้ <laughs> ผมไม่สนใจอันนี้หรอกครับ ปะเราเริ่มกันเลยโอเค อย่างแรกเขาให้เราจับปลา catch and fish จับปลา3ตัวโอเคไม่น่าจะยากเราเมื่อกี้อะไร มีการเล่นด้วย โอเค Amazing มามาดูมาดูมาดู อันนี้คือเงินเหรอครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าคืออะไรเงินใช่ไหม น่าจะใช่แล้ว <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้น นี่ผมตั้งรอใช่ไหม โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กิ๊ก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  กิ๊ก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 เอากดไม่ทันเอ้ย มันกดยากนิดนึงไม่เป็นไร ลองดูลองดูลองดู นี่นะโอ้ยจะเดินทำไมอยู่ผม เอ้ยขาผม <laughs> ขาผมเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไร วันนี้นี่ผมจะจับปลาได้ไหมเนี่ย3ตัว มาละมาละ กดซีกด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 คลิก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  ไม่ค่อยเก่งครับไม่โอ้กดไม่ได้ แป๊บนึงนะครับผมเพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกผมอาจจะไม่ค่อยได้สักเท่า เอาแค่นี้ก่อนระดับกูด ใช้เมาส์กดหรือว่าลากไปลากมาผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมเล่นในคอม มันน่าจะเป็นเกมให้จับปลาละมั้งแล้วก็เอาไปขายละมั้งครับเพราะว่าผมเห็นมีเงินเนี่ยตอนนี้ผมเพิ่งมี300แล้วมันโอ้ไม่ละ ทำไมมันกดไม่ได้ เฮ้ย ตัวผมเฮ้ยเอาใหม่ คราวนี้เอาจริงละ ใช้เมาส์กดไปกดมา เอาล่ะร้องเพลงรอบหนึ่งฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ริมตลิ่งอะไรของผมเราอยู่บนสะพานเนี่ย ส่วนคนนั้นมันก็นั่งชิวกันมันทำอะไร ถือหนังสือเนี่ยนะ หน้ามือลอยอะไรก็ไม่รู้ รอ โอ้กดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้ เงินเลยเงินเลยผมทีนี้เงิน มา อ่ะลองดูสิมันเป็นยังไง ช่วยผมด้วยครับ มันทำยังไงใช้เมาส์กดคลิกเหรอ ว่าอันนี้สูง จริงมันต้องกดรัวๆใช่ไหม มันเหมือนให้กดรัวๆ เอาแล้วผมก็ตกโอ้ยมันตกแล้วตอนนี้เนี่ยเอ้ยไม่เป็นไรผมใส่หมวกอยู่ ฐานนี้มันไม่ได้อยู่ทัน
A few moments later.
โอ้ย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  มันไปวันนี้ สวยสวยโดนโดนโดนปึ้มอุ้ยได้อะไรอ่ะ แซลมอนเหรอว้าวโอเคได้ปลาตัวแรกแล้ว โอเค ให้ผมชื่อปลาไม่ อ่ะไม่เป็นไร เอาไปดีกว่า เอาละได้ละได้ละได้ละ แล้วนี่ โอ้ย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  อะไรทิศเหนือทิศใต้อ๋อตอนนี้มันน่าจะเป็นบอร์ดทิศแล้วมั้งครับ ตะวันออกเฉียงเหนือทิศใต้โอ้ยมาแล้ว โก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 คิดคิดคิดไปไหนไปไหนปลาไม่ไม่ไม่อยู่นี่ไปไหนโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยปลาบินได้ปลาบินได้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้ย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 ปลาปลาปลา ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ โอ้ตบเอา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 อยู่นี่โอ้ยโอ้ยตาย
24 hours later.
เฮ้ยทำไมตกปลานี่มันยากเย็นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ทำไมมีเรือด้วยครับผมยังงงจะมันเดินเราตกปลากันทำ quest ให้มันจบๆก่อนเถอะ คนขับเรือไปนู่นแล้วโอ้ปลามา สวยเออเอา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 มาฝั่งนี้ดีเลย โดนโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อกดสลับไปกดสลับมาอย่างนี้ ปลาปลาอย่าปลาอย่ากวนปลาปลา ปลาทำแบบนี้ไม่ได้ปลาปลา หยุด หยุดดิเออนั่นละสวยอยู่ตอนนั้น บอกว่าหยุดฉันบอกว่าหยุดเอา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 โดนโดนโดน ตัวละ อะไรเนี่ย ปลา ชื่ออะไรสักอย่าง อ่าฮะปลาคาร์ฟเหรอว่าปลาอะไรผมไม่รู้ โอเคอีกตัวนึงแล้วกัน perfect ตัว3ตัวแล้วเราต้น ผมรู้เลยว่าตอนนี้เสร็จปุ๊บก็น่าจะให้ไปอันนี้เอ้ยเดี๋ยวมันมีนี้อันนี้ด้วยเหรอไอตีหนูเนี่ย สาม ไม่รู้ เดี๋ยวนะทำไมผมรู้สึกแปลกๆนี่มัน เบ็ดตกปลาผม กินไม้ชัดๆโอ๊ยอะไรวะเนี่ย มันก็ใช้ได้อยู่นะ โอ้ไม่แล้ว เอาละเอาละเอ้ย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  อุ้ย อุ้ย เอามาเลยเอามาเลย ปึ๊บ perfect โอเคโอเค โทษนะครับ ลากไปอย่างนี้เหรอ ปลาอย่ากวนหลายปลาจะมาฝั่งนี้ก็มา เอา ตัวผม ฮะ อะไรอ่ะปลาอะไร ปันนึงนะปันนึงนะ อะไรนี่ปลาตัวหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่เอาก็ตัวเดียวกัน โอเคโอเค ต่อไปเขาให้เราไปคุยกับ เลอโอ้ย โอเค เดินเดินเดิน โอ้โอ้ มายังไงนี่เพื่อนขับเรือมา นี่จริง อ๋อมันมีเรือด้วยเหรอ เดินครับค่อยๆเดินโอ้ช้ามากมาแล้ว ไม่น่าจะยากนะ แล้ว มันอยู่ตรงไหนผมไม่รู้ ต้องเดินไปก่อน เขาบอกว่าให้เราขายปลาทั้งหมดใช่ไหม นี่ครับนี่คือตัวผมอ่ะช้าไป อ่ะช้าไป เอาช้า ชีวิตติดหน่วงครับ เฮ้ยมั่วแล้วชีวิตติดหน่วงแล้วของผม น่าจะเป็น ร้านนี้ไหมอ่ะ หรือเปล่านะถูกไหมนะผมไม่รู้ผมไม่ค่อยกินเอ้ยเดี๋ยวเจอละเจอละเจอละ โอ้ยนี่ปลาอะไรเนี่ย โอ้เพื่อนอ่อนน้อยฉันมองไม่เห็นฉันจะขาย โอ้ย โอ้ยปลาบ้าอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ผมว่า มันน่าจะเป็นปลาปิรันย่านะโอ้ยบัน เฮ้ยนาย ขายหน่อยขายเพื่อนไอแซลมอนนี้ ช็อกเกอร์ short eye แซลมอน อันนี้ขายเท่าไหร่เพื่อน28อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ว่าแต่มันขายยังไง ผมไม่รู้ น่าจะต้องเปิดตัวนี้มาก่อน pick up แล้วมัน อันนี้คือถ้า sell ทั้งหมดน่าจะต้องเสีย Robux ผมเข้าใจเพราะฉะนั้นผมจะปิด ปิดยังไงปิดไม่ได้ ช่วยด้วย ไม่เพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงปิดไม่ได้ มาเพื่อนขายเจ้าตัวนี้ให้ท่านหน่อย เสียหมดเลย28 3ไม่ไม่ไม่ผมจะรีบขายแล้วรีบ15 นาที ไปละไปละไปละโอ้ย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 
24 hours later.
เอาไงเพื่อนสนใจตกปลาด้วยคนไหม ไวมากอันนี้น่าจะดีนะ เรารู้สึกเหมือนเพื่อนจะได้ฮะ ทำไมหมุนช้าจัง อันนี้เหมือนน่าจะเป็นอะไรสักอย่างอุ้ยได้ ปลา แล้วจะมาโถฉันทำไมเล่า อยู่นี่เฮ้ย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  แล้วถ้าผมเดินโคตร smart อะ ถ้าผมแบบเอ้ยอย่าพึ่งนะเว้ยเจ้าเหยื่อไม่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแน่นอน เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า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 สวยได้อะไรอุ้ย ไอตัวเดิมนี่แล้วเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละ อันนี้เค็มได้ไหม อันนี้น่าจะต้องใช้เหยื่อนะครับคิดว่าอย่างนั้น นี่คืออะไรระฆังเหรอ ระฆังเหรอกดได้ไหมอ่ะ ผมอยากลองดู อ๋อมีลมไปด้วยฮะ ลองกดหน่อยแล้วกัน ไม่เสียหายอะไรหรอกมันเอากดไม่ได้ เฮ้ยกดไม่ได้ ไม่ได้กดไม่ได้ เดินมาก่อน ตอนนั้นเหมือนมีเกาะอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวลองกดดูสิ <laughs> มันฟินนะผมอยากชอบอ่ะ โอเคโอเคโอเคเอามา ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น โอเคครั้งนี้เราต้องตกปลาให้ได้เยอะ เพื่อเราไปขายตอนนี้เรา ขายไปโอ้มันต้องขายได้ครบ500เหรอ ไม่น่าจะยากมากโอเคไปเลยพี่ชายฟืบ very good เอาละระหว่างนี้ในขณะที่เรารอปลาเราก็จะกด และนี่คือคนดูบอกว่าพี่จะกดทำไมรำคาญแน่นอนแหละ เพราะว่ามันก็ อาจจะมีคนคอมเมนต์แหละหรือเปล่านะผมจำไม่ได้เพราะว่า เวลาผมทำคลิปผมชอบ เปิดคอมเมนต์แบบสาธารณะ ก็เปิดทุกคลิปแหละถามว่ามีคนคอมเมนต์ไหมก็ มีนะมันชวนแล้วแต่นะผมจำไม่ได้
24 hours later.
มันงุนกันเลยใช่ไหมเนี่ย ตื้อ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  ปลามาตรงนี้ก็ดีนะปลาแล้วไปตอนนู้นโอ้ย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 คุณคิดว่ามันเป็นปลาเอาไอปลาตัวนี้ติดบ้าครับ เอาเซตเซตเซตเอา ไม่ทันหรอกพี่ชาย ตัวเดิมนี่ตัวเดิมไอตัวเดิม โอเค ได้กี่ตัวละ โอ้ได้มา3ตัว รู้สึกว่าตอนนี้มันมีเรือมันต้องใช้เงินซื้อหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับผมไม่แน่ใจ อ๋อจะตกว้ายว้าย ผม จริงๆนะถ้าผมตกขนาดนี้ผมจะไม่มาตกปลา อ๋อมีฐานออกซิเจนด้วย3มา คุยกับคนนี้แหละ มีอะไรจะเจอ เหมือนฉันอันเนี้ยฉันยังไม่มีเรือ ยังไม่ได้นะตอนนี้คุณจะต้องอัปเกรดก่อน แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับมันน่าจะมี quest ให้เราทำอะ ทีมผมก็เพิ่งมาเริ่มเล่นนี่แหละ ถ้าใครรู้คอมเมนต์โลด ผมไม่ว่าอะไรหรอกนะ เดี๋ยวผมดูคนนี้ก่อนเฮ้ยนายนะตกปลาอะไรอยู่ ตกอะไรไม่ได้เลย อ่ะ เกมตกปลากับเพื่อนทำเป็นแบบนี้เหมือนว่าเรากำลังตกปลาอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยผมตาฝาดไปหรือเปล่า อ๋อ มันอยู่นู่น มันอยู่นู่นตกใจหมดเลยมั้ง เก้าอี้ไม่น่าจะสามารถนั่นได้นะ เอาละ ไปอันนี้ก่อน โอ้โอ้อ้าวผิดฟันผิดฟันผม ผิดฟันผิดฟัน ตื้อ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  น่าจะมี quest ให้ทำ คนนี้น่าจะคุยได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจ คุยกับคนนี้ได้ไหม คุยได้ไหม สวัสดีนะตกปลา อ๋อ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำ quest ทำ quest ใช่ไหม ตอนนี้ผมเห็นมีบ่อน้ำอ่ะ มีเป็ดกับกาบด้วย สามารถลงไปเล่นน้ำได้ไหมอ๋อมีอันนี้ด้วย มันมีอันนี้ด้วยออกซิเจน ต้องโดดขึ้นเท่านั้น โอเค ผมไม่รู้ โอเค นะครับ ก็ อันนี้ก็เข้ามาลองเล่นดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เล่นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครอยากให้ผมเล่นคอมเมนต์อีก ตอนนี้ก็เลเวล3พอดี <coughs> ก็สนุกดีครับ ก็ถามว่าตกปลาใช้เวลานานไหมค่อนข้างนะ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆตกปลาเนี่ย แต่เบ็ดตกปลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาวิธี เดี๋ยวผมจะต้องไปนี้เปลี่ยนมาละ มันเป็นกิ่งไม้ แต่ผมยังไม่แน่ใจ เดี๋ยว คลิปหน้าละกันนะ เพราะว่านี้ <laughs> เพราะว่าถึงเวลาผมจะปิดคลิปแล้ว โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าใครรู้ ถ้า ใครเคยเล่นแบบนี้แล้วตกปลาเจออะไรบ้าง อยากให้ผมตกปลาเจอพวกอะไรอย่างนี้ บ้านที่เขาเจอกันเช่น ปลาพวกตัวใหญ่ๆอ่ะ ไม่รู้ชื่อนะครับ แต่ดูท่าทางราคาน่าจะขาย ถ้า ใครอยากให้ผม เล่นแบบนี้อีกก็คอมเมนต์เยอะๆนะ โอ้เดี๋ยวตอนนั้นคืออะไรเดี๋ยวผมไปดูกันนะครับ มันคืออะไร CPS โทรศัพท์บ่100 บาท อ๋อไม่ใช่วิทยุ100เอ้ยน่าสนใจนะ100เดี๋ยว300 313ไม่ซื้อดีกว่าไม่ซื้อดีกว่าเงินมันหายากผมเข้าใจตกปลาใช้เวลาหานาน โอเคนะครับ ก็ถึงเวลา ผมจะไปแล้ว เดี๋ยวผมค่อยไปทำ quest นะครับอันนี้ผมลอง quest ไป จะมาจับอยู่มันเป็น quest โอเคนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับผม ตกปลายังไง ให้โลดจำ นี่ผมได้ปลาเจ้าตัวนี้ เอาให้ดูเลย ก็น่ารักดีนะทำดี เราดูนี่สิ อันนี้เดี๋ยวดูครับเดี๋ยว ให้เขาดูนี้นิดนึง เฮ้ยช่วยหน่อย โอ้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  บอลนะราคาเท่าไหร่21โอเคขอบใจมาก ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ราคา21 บาทไปแล้ว บายครับผมวู้